โอละนอ อันไม่แก้มใบไม่ไทยยังเอกราชอำนาจสูงสุดสุภาพบุรุษจำพวกใช้ฟรีสุภาพสตรีจำพวกหญิงฟ้อมเก๋โกเต็มจอมแต่งตัวไม้น้ำยางไปตามถนนคนจังหวัดอุบลเป็นผัวคนก็ตามเป็นแฟนเขาก็ช่างอันน้องหมอลำพ่อไม่เห็นหน้าเห็นตาน้องยกมือมาโน ลงมอยมอย โอ้ยละนอ นวลนวล เออ ลำเป็นว่าคุณนายสิเบ้าทั้งลำสิลำเป็นหลายอย่างลำเสียงต่างๆบ่หาแต่เสียงแคนเสียงหยังกะตามเสียงหยังกะสังลำเด้อแม่ลำได้เบิดถูกอย่างเสียงปีเสียงซอหรือเสียงคิดเสียงขอเสียงโป่งโป่งเปงหอดบรรเลงกะเลงลำแต่เสียงเป็นไอเล่นนี้ลำหลินลำเป็นหลายบาทนักปราชญ์เขาแต่งได้หลายเลยเรียนก่อนลำได้หอดก่อนค้อนออกกาบาแขนออกจังหวะจังหวะน้องมีน้ำแคนอ่อนแหวนแทนนิ้วนี่ละใช่เขาว่าเร็วเล่าลิ้วการลำลูกกูลำไหลลูกกูก็ลำมาได้สู่อันขั้นสิเบามันคือวาดโบหังแต่การลำมีหลายบาทวงลำลองลำใสกองหรือของแต่วงหรือละนาดเสียงมาขาบจริงๆดึงเบาไปกันว่าจำนวนละก็สู่การฟังใจก่อนหลังลาผู้ฟังมันเยยที่เดินไปหน้าไปหาก่อนมาต่อเอาละนอพี่น้องฟังบันต่อก่อนซ้อนอีก่อนเบตะเลตีก่อนซ้อนอีก่อนเบตะเลตีก่อนแม่ลูกเต้าเราอ่อนอย่าสิเข้าหัวนอนบักตัวกอดมอนนี่อยู่หันสากอนให้มันกันจ้อยหอนจะหกตัวโมงตาบะนองล้ำลงจังมือความยังจางปางผุมสวยมาฟ้าเหิมละขันเอิมเติมแจ้งแสงฟ้าส่องไฟใบหวยกองตองเหลื่อมนอแม่ก็แต่เล่นใจเต้นแจ้งเกี่ยวหาเบยเบิกฟ้าเป็นปองว่างบะมีค่าคะเมฆเบาหวังกรเกี่ยวขึ้นขวนละพ่อกันงานมวนไปส่วนหนึ่งส่วนน้อยไปย่อยมาเอาลงว่าจับแขนแม่พญาเป็นเพื่อเบือผ้าบาเสียงให้งามไม่ไฟแกงตีมันพอดีแกงก่อนคิดหอดก่อนนี่บักคืนนอเมียบักขัวสุกขวนนวลในมันคืนซบถือแขวกินแล้วเราหึนสู้บานอื่นถ้าน้อง2 ปีอยู่บ้านนี้ค่อยนางเด้อพี่ละคันมีดปีลีมักเจ้าเก่าหาพี่ไปลัดทางนาน้องไปทางโคกบุญบ่โชคพลาบ่อำนวยข้าได้เอาหางควายในแปลวบางจางเฮงตะลางเสียงหมาเหยียบไฟขึ้นบ้านใดเสียงกอกตีแปดแงงบาดเดียวเสียงถือไม่คอนผู้ตอนตีติงในบักหิงแขนหมาเสียงข่อยกินหยาบเสียงดังกูเกิงเปิดชิงเบิงเห็นเบิงน้ำบ่อยางกะข่มสมสอบไปดีนอหอมกินนังกะหอมเนียนเนียนกะมึน พี่กะบยมทางคนผมมนดากกะยงหำกล้วยตองแรงแทงดากปันหวัดเส้นสวมใส่เมียบ่ยับเข้าใกล้ป่านมาทางดังอื่นมาสั่งตีหน้าตีฮือมือสินตีมือโบดอกเงินจึงเด้งมึงเบงหน้าเข่งนางกองฟูสิเอาเมียสองไปไทยมืออื่นเมียนตีมือลมลงกลางซานข่อยลำคาญจังไดพอบักนวลเบิ่งพุ่นหน้าขาข่อยจักไข่ปันหึงเห็นเมียเงงกกขาขึ้นใส่ยังหันใจใหญ่ขาสั่นทั่วทั่วแอวหัวเหตุที่งางงางแน่เด้อพี่ข่อยสิไปรับจ้างอุบลคงเสือนอเขาว่าลุยซ้ำล้อไปไว้มาง่ายหาเงินใจซื้อสอยซื้อแหวนซื้อมาให้เจ้าแขนถึงสีองค์ตรงโตะทงลงผู้ลงทางไปลางผัวบ่มีลูกไม่เลยได้แต่เมียผัวกะเสือขาเมียกะบ่ใครผัวเว้าใหญ่บ่ยากดอกลุงเอ้ยศูนย์ตึงต่างไปตึงต่างตึงต่างหลากขันยางไกลไกลตีนสิบ่มนเพิ่งเลิกบ่เหิงพอดีเสียงดีออมบองเบาพี่ขอได้บ่ทีจินแก้มปินวินนกขมิ้นเหลืองอ่อนหัวแสนงอนอย่าไปร้อนใจนักผัวบ่มักอย่าไปฮ้อนใจเลยดัดผมไม่ใส่สูทเสริมสวยเด้อพี่กวยแขนใหญ่ไก่ทางหัวทงใส่กระโปรงจอนจอนทางหน้าดอนเกินยิบนั่นเกินแม่บักน้อยไปใส่ย่านตั้งแต่มันไว้ปานเลินตีโบหัวเจ็ดโบก็ตันผู้แต่หลอกก็เดละนอจดคนสิดมคนว่าหอมสิดมคนว่าหอม ลาบา คุณนายผู้โจโจไว้โจก่อนไว้ก่อนที่หลังจังจอนมอนเข่าใส่กันว่าจำนั้นหลังสู่กันสั้นพ่อเข้าแล้วสิเดินก่อนย้อนไกลละสิโยกกระยังง่ายไปขาเก่ายังเดินเสินเสินใหญ่เอียงไก่เอเอ็นมือกระเบนดอกก่อนขากระย่อนยังไปเขาป่าไม้ในระบางได้ถามเขาป่าไม้ไผ่ในดงหกตกไปดงดงขืนป่าเดินเพิ่นยายมาเด้ออายสองคนมายางอีนางบอชาสิพาพี่คอยเดินขึ้นโคกเยินเจอกระตึงเดินลัดขึ้นโคกเยินเจอกระตึงเดินดงเลยละพงไผ่หกป่าดงเขียวไข่ใหญ่เป็นทันแถวไม่อยู่ในไผ่เขียวกองเสริมผาดตองเสียงเจ้าเยาดังเสียง ปึงปังไปโลบทางสาขามีบุว่าโยผับปลวีตีตอง มองเห็นไหมไปเล่าลมเล่าโอ้ไม่เล่าลมไปโลบต้องจำปองนั่นไม่ต้องยึดแก่มป่าหั่งนาโนนจำป่าเอานี้จำปีคุณพี่มองดูนั่นเขาเรียกป่าดูหน้าดูหน้ามองนั่นเขาเรียกจำของอยู่ตามมาส่องไพวันมีลำยาวจังวะนอลำสันสูงสั้นเตี้ยต่ำลำมาสูงปานฟ้าอีนางล่าลำดูมองเบิ่งแน่แล้วชูไม่ปานาหกวิไลโคกไหลขอไปต่อกันสับซ้อนมีลำหน่อยซ้อนน้ำลำใหญ่วิไลก็จำไม่สับซ้อนซ้ำซ้อนซ้อนสับซ้อนไปซ้อนแซมสับวามีเตียกับบางวีแขนให้แขนหูอะไรตัวพ่อสัตตาว่าสิ่งเลี้ยงบกโกกดักดานฝูงเจ้าว่าไฟเสียงเด้อพี่นี่มันเสียงกวกคากละเว้ยงาไม่เหมือนยังพี่เลี้ยวดูหรือเสียงหมูเสียงสั้นผ่านมาทางนั้นมาพี่มาหยุดยังฟังดูเลี้ยวเบิงบ่ท่านเหิงขันสั้นอีเก่งอยู่ทางหน้าผ่านมานั่นงัวช้างงัวป่าเสือสิงงัวกระทิงไม่มีบางสลีฝูงช้างกลางดงกวางมีกวางแห่ป่ายังหามังเม่นก็เล่นเต้นไต่คอนงอกและจอนเต้นไต่ตามเขาสองคนเอามาไปสัวเข้าเดินง่ายไกลไปนาไปชมดูสัตว์ป่าไกลไปนาไปชมดูสัตว์ป่าสักกุณาเราลองดังกองคอนหูเสียงกูกูกูกีบรรเลงเสียงกูกูกูกีบรรเลงโอ้หัวใจบังเวงยามมะเลงแลมองจากเจ้าเขาทองไปลองมาจอยเสียงอ่อยเสียงเย็นใจชะนีอ่อยหากูอีนางพาดภาคสู่โอเสียงจ้อยอ่อยหาโอเสียงจ้อยอ่อยหาสีส้มผู้ห่างสีนุ่มงมาเด้อ เอาลำทั้งเงาซะอาจารย์บาดนี้
งานวันอังคาร
โอ้ยละนอ สมควรแล้ว สีเต้าลาสมควรแล้ว สีเต้าลานานวลใน เอ้ย เอ้ย เอ้ยละนอ เอาล่ะเด็กเด็กก่อนหนอละซ้อนตั้งแต่เก่านั่งสิเบาแต่เข้าพระองค์เข้าสู่นิพพานขันวิมลมั่นมางมาผจญวนยิงพระองค์หลิงศาสนาคนนั้นบ่ได้นอน40 พรรษาทวนอายุ80 ปีนับแต่นี้พิมพาจากลาเดินน้องคือกะตาเว้นคอยถอยลงเอ้ยตกไป ต่ำอานนท์นำบ่ละขางพระองค์เจ้าว่าแต่ใดนับแต่ได้จากบ้านนายจุนสุลมุนหัวใจโลหิตไหลในเนื้อ สุก่อนเหลือฉันนั้นไปฝังใบแค้มฟังเดินบ่ถึงนั่งหลังพอไปถึงแม่น้ำเสาลาเจ้าเมื่อยขาอานนท์ปูลาทาพักห่มเจ้าล้มพัดเกิดสะบัดในกายคิดอยากฉันยังน้ำอานนท์ตำไปพอว่าลี่ไหลเจ้ากวง ใหญ่ เดินเข้าไปใกล้ใกล้ ไหลพ้นขุมโคนเอาใส่ขนบาทได้มาให้ดื่มก็เลยใส่เว้นแต่กี้ชาติพระองค์เป็นพามขางัวบ่กินน้ำน้ำงัวขามเป็นตมเจ้าข้าลมงัวกินน้ำที่ตุ่มเว้นจังน้ำจองนาวเข้านั่นว่าแน่นอนพ่อแต่ฉันน้ำเลวในหัวอกพระองค์ฮอนเฝ้าด่วนเลยกายเมืองกุสินาลายบอนเป็นเมืองตั้งหวังสิไปนอนหันเพ่นบ่ฉันดิดอ่อนลัดชัยดอนตะวันออกกินไก่บ่ไก่ข้างห่างเมืองใบนางลังกำลังเหลื่อมใสห้องห้องใสห้องห้องสองต้นกู บ่พ่อกดที่คู่หัวท้ายตายหมอนใจอนนน้องกะฮ้อนหญิงเปียนกายาปูกะสาแพ้พมอยู่ห่มหังสองตนหันไปบัวลาผ้าเบื้องเพียงหัวตีนดินหาดอานนท์กราบบาทพื้นใจสะอื่นว่าห่วงหลายย่านแต่พระพี่อายนิพพานก่อนพรรษาเลยโสดาปฏิมากะบอมีทางใดในเข้านั้นบังเอิญอุปโลกปาลิภาสุขขอเข้าเฝ้าพระองค์เจ้าบ่ให้ไปพระองค์อนุญาตให้เฝ้าอยู่จักเวลาเลยสำเร็จอรหันตาบอดนนั่นซาขั้นต่อมาตะเว้นเขาตีนผู้เอ้ยขอพุ่มภู ล่มกะพัดยอดยูปลายไม่อ่อนเย็นแสงตะเว้นเบิดแล้วกลางคืนมามืดพากัดสปาลุกจากห้องไปห้องเป่าประสงค์ตอนนั้นพระองค์เจ้ากำหนดเขตวิยานังสิไปปงอนิจจังสู่ซ่านวิญญาณตังเจ็บทางหลังแทงลงมาทางนาง เว้นนำมาคางัวตัง เจ็บลงทางข้าวนั้นงัวเราลมจมขึ้นว่าเราตีชาติเตกี้ไปฆ่าตางงัวบาปเจ็บลงขาบอลตีงัวล่า12 นาฬิกาตั้งกลางคืนสะอื้นอ่อน ตุติญาณระลึกฮ้อนปฐมขอนว่าทิ้งคืนแต่เว้นพ้นขอบฟ้า3 4 ตี 3ยามนั้นหันใจป่าให้พิจารณาถอนหันใจถอนจบสั้นขันสุดยอดถอดวิญญาณออกสู่ฟ้าตีหาไกกะคัน จบสั้นถึงหกสั้นวินล้านนับดวงจิตธาตุลมไฟ ก็เลยมิดข้างแต่ดินกับน้ำย่ำเมื่อตองสวยเหลื่อมแสงตะเวนพวมสิโพอานนโอเลี้ยวกะโอพุทโธอายสร้างตายเศร้านั้นทุกขอบค่ายอาทิตย์สองพ่อสลัว ลมกะเศร้าเชยพัดหมอกกะลงตกข้าง ฟังเสียงข้างข้านาห้อง งอยคอนเจ้าเสียงอ่อน ดอกไม้พ่วมปงซ่อนเลยหุบไปบ่บาน สัตว์น้อยๆกากะบอมาเซลเดี๋ยวกะเศร้าหากินบ่บินบนฟ้าพระสัทธานิพพานแล้วเบิดสู่แนวเหงางวมควายบ่กินยอดหญ้างัวมากะดังกัน นกกะเศร้าหำห้องข้องลันบ่ยินเสียง คนในเมืองชมพู่ข่าวสารบ่หานเบา เมืองกุสินาลายเสานกเขาบินจากต้นคอย สัตว์เล็กๆน้อยๆก็คู่ดามบาดังกัน อานนท์กันแล้วให้จนสิบ่หันใจ มีแต่ชนละทะไหลลังลงสะบวงโม พี่ใจขู่พระองค์เจ้า สังสิไล ไปบ่ สั่ง น้ำตาพังลังใส่แก้มคิดน้ำตั้งเตพระองค์ อานนท์ลำพันไหสังสิได้ไปสากร ความรู้น้องยังอ่อน อละหันกะบ่ได้ อานนท์สิให้ ใส่แต่มอนเขาผ่อนผ่อนเอ้ย เอ้ย น้อง โอ้ยพี่หมอลำจังมานั่นพี่หมอลำเบอร์ตะลำทั้งสั้นละมวนทั้งยาวเจ้าทั้งลองเบอร์ตะลำลองแล้วหมอลำโตเข้าใส่กัน นั่นนั่นอีนางมาเห็นหน้า นั่นนั่นอีนางมาเห็นหน้าขันมาเห็นหู เห็นตาโอ้ยมาเห็นคิ้วเจ้าคือยางเสาคำนางนี่ละคิดอยากได้ ไปซองแม่ละก่อนสองขั้นต่อละสนอต่อลอง ขั้นต่อละสนอต่อลองอยากกินดองให้ส่งข่าวขั้นบ่ไป ส่งไก่โอ้ยพ่อใดแม่ละส่งไก่นั้นลาดนาไม่นวลในนี่นามลาดนาไม่นวลในนี่นาสมพ่อควรขบวนแล้วสมพ่อควรขบวนแล้ว โอ้ยพี่หมอลำคำสมว่าแล้วสิลาลอเจ้าลาลองลาพวกญาติพี่น้องลาเจ้าว่าสุคนบุญกะมวนมากล้นคนก่อลังเจ้าลุลาพวกศรัทธาทำทานสู่คนเจ้าลงทานการงานละสนอเสร็จแล้วการงานละสนอเสร็จแล้วเศร้าคำนางน้องเอิญสั่งความสมหวังอีนางเอิญสั่งอายใส่พี่เจ้าผู้สวยเจ้าผู้มวยผมคืนยืนเป็นทรงนี่แหละเจ้าว่าทองเสาคำนางนี่แหละคิดวงงงน้ำบายอยู่บ่ลืมนี่ละนาไม่นวลในนี่นา ละนาไม่นวลในนี่นารักกันนาสัญญากันไว้รักกันนาผู้สัญญากันไว้อย่าไผหลงลืมไว้ให้มันตายเด้อแม่ไผหลงลืมไว้ให้มันตายเด้อแม่มันตายเด้อแม่ อ้าว